ถ้าทานอะโวคาโดวันละ1ลูกจะช่วยป้องกัน 10 โรคดังต่อไปนี้นะครับ โรคแรกนะครับ คือช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หลายคนบอกมันเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ ในงานวิจัยเขาบอกแบบนี้ เขาบอกว่าเวลาที่เรารับประทานอะโวคาโดไปเนี่ย มันจะมีใยอาหารที่ช่วยดูดซับไขมัน ดูดซับน้ำดีที่อยู่ในลำไส้ ดังนั้นพอมันดูดซับไปเนี่ยทำให้ระบบคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยมันลดลงนะครับ ข้อที่2นะครับช่วยป้องกันโรคข้อเสื่อม หลายคนบอกมันเกี่ยวกับตรงไหน คือเขาว่ามีงานวิจัยอันหนึ่งนะครับที่เขาพยายามจะลองดูที่ว่าสารอาหารต่างๆ และยาต่างๆเนี่ยมันช่วยลดโอกาสการเกิดข้อเสื่อมได้ไหม เขาก็เปรียบเทียบกับยาตัวหนึ่งที่เพิ่มน้ำในข้อเขาเรียกว่ากลูโคซามีน เขาก็ลองเปรียบเทียบเลยว่า เอ๊ะ อันนั้น อันนี้ อันนั้น อันนี้นะครับ เปรียบเทียบกันได้ไหม เขาก็เลยบอกว่าเวลาที่เรารับประทานอะโวคาโดเป็นประจำเนี่ยเขาพบว่ามันจะช่วยทำให้โอกาสการเกิดข้อเสื่อม ข้อติดข้ออักเสบเนี่ยลดลง ข้อ 3 คือป้องกันโรคเลือดจางอ่ะหลายคนบอกเฮ้ยมันมายังไงอ่ะเราเคยแต่ได้ยินว่าทานเนื้อสัตว์ทานไข่นะครับช่วยรักษาโรคเลือดจาง เพราะว่ามันมีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ แล้วอะโวคาโดมันมีอะไรนะครับ ดูภาพนี้นะครับอะโวคาโดผมขีดเส้นให้เป็นสีแดงๆนะครับมันมีวิตามินตัวหนึ่งชื่อวิตามิน B9 ชื่อคุ้นๆก็คือโฟเลต โฟเลตเนี่ยมันจะมีหน้าที่ในการไปกระตุ้นให้เกิดสารตัวหนึ่งในร่างกายที่ชื่อว่าโฮโมซิสเตอีน จะทำให้ร่างกายผลิตการสร้างเม็ดเลือดมากขึ้น ข้อที่4นะครับคือมันช่วย ลดพุงด้วย หลายคนก็บอกว่าอ้าวทานอะโวคาโดมันมีไขมันนี่นาถ้าทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้อ้วนเหรอ เพราะว่ามันมีไขมันเป็นส่วนประกอบนะผมก็เคยคิดแบบนั้น เขาบอกว่าในงานวิจัยเนี่ยมันแปลกมากเลย เขาบอกว่าเนื่องจากในอะโวคาโดเป็นไขมันชนิดที่เรียกว่ามูฟาก็คือเป็นไขมันไม่อิ่มตัวชนิดโมเลกุลค่อนข้างสายสั้นนะครับ เขาบอกว่าเวลาเรากินเข้าไปมันแปลกมากเลยนะ ในงานวิจัยนี้เขาบอกว่าเขาวัดดู abdominal adiposity คือดูไขมันในช่องท้อง เขาพบว่าถ้าเรารับประทานอะโวคาโดวันละ 1 ลูก ติดต่อกัน 3 เดือน แล้ววัดไขมันในช่องท้องเปรียบเทียบกัน ระหว่างก่อนทานกับหลังทาน 3 เดือน เขาพบว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันในช่องท้องจะค่อยๆ ลดลง ข้อที่ 4 นะครับเขาบอกว่าทานอะโวคาโดเนี่ยมันจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลูทีน ลูทีนปกติมันจะต้องอยู่ในพวกสารสกัดจากเบอร์รี่เชอร์รี่เนาะ ดังนั้นลูทีนเนี่ยโดยปกติถ้าเราไม่ทานเบอร์รี่เชอร์รี่เราก็จะได้สารตัวนี้น้อย แล้วลูทีนน่ะมันช่วยป้องกันสมองเสื่อมได้ ในงานวิจัยเขาบอกว่าลูทีนกับความสามารถของสมองเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน ถ้าเรารับประทานลูทีนเป็นประจำลูทีนจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้สมองเสื่อมช้าลง ช่วยทำให้ระบบความทรงจำเนี่ยดีขึ้น ข้อที่ 6 คือช่วยป้องกันโรคท้องผูก ในงานวิจัยนี้เขาบอกเลยว่า เมื่อเรารับประทานอะโวคาโดเป็นประจำจะช่วยทำให้ความหลากหลายและจำนวนของจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยเพิ่มขึ้น เขาบอกว่าไมโคร Microbial นะครับ metabolite กับ bacterial abundance เนี่ยเพิ่มขึ้นอ่ะข้อ 7 นะครับเขาพบว่าคนที่ไม่ชอบส้ม ไม่ชอบมะนาวแต่อยากได้วิตามินซีในอะโวคาโดมีวิตามินซีด้วยอะโวคาโด 1 ลูกขนาดประมาณ 100 กรัมหรือ 1 ขีดเนี่ยถ้าแค่ลูกละ 1 ขีดจะมีวิตามินซีประมาณ 10 มิลลิกรัม ดังนั้นถ้าเรารับประทานอะโวคาโดไปนะครับ ร่างกายเราจะได้วิตามินซีขั้นต่ำที่ช่วยทำให้ป้องกันเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็เนื่องจากเป็นวิตามินซีธรรมชาติมันจึงช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่ขาดวิตามินซีก็ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็ป้องกันไข้หวัดได้ด้วย ข้อ 8 นะครับคือช่วยป้องกันโรค ความดันโลหิตสูงนะครับ หลายคนบอกว่าอะโวคาโดกับความดันโลหิตสูงมันเกี่ยวอะไรกันด้วย มันไม่ใช่ยานี่นานะครับ ถ้าเราดูในภาพนะครับ เขาบอกว่าอะโวคาโดเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าแมกนีเซียมอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวแมกนีเซียมเนี่ยโดยธรรมชาติถ้าเป็นแมกนีเซียมจากธรรมชาตินะครับ เขาจะช่วยทำให้การยืดหยุ่นของหลอดเลือดดีขึ้นทุกคน ดังนั้นเวลาที่เราเพิ่มการยืดหยุ่นของหลอดเลือดนะครับ ได้มันก็จะช่วยทำให้เส้นเลือดของเราเนี่ยขยายได้ พอเส้นเลือดขยายได้ความดันโลหิตในเลือดก็จะลดลงนะครับ ข้อ 9อะโวคาโดช่วยเรื่องป้องกันผมร่วง ผมหงอกทำไมถึงช่วยนะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าองค์ประกอบของเส้นผมต้องการโปรตีนอะโวคาโดมีโปรตีนข้อ1นะ ข้อ2นะครับอะโวคาโดมีวิตามินซีไปกระตุ้นการสร้างรากผมและคอลลาเจน จึงช่วยทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรง ข้อที่3นะครับ ตัวอะโวคาโดเนี่ยถ้าเราดูในภาพนะครับ ซูมดูเนี่ยเขาจะมีวิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 แล้วก็ B9 แล้วตัวที่สำคัญก็คือ B3 กับ B5 มีงานวิจัยว่าช่วยกระตุ้นการสร้างเส้นผม ดังนั้นคนที่รับประทานอะโวคาโดก็จะได้ทั้งโปรตีน ได้วิตามินซี ได้วิตามิน B5 B7 และถ้าใคร รับประทานเป็นประจำจะพบว่าเส้นผมเนี่ยมีความเงางามมากขึ้น เพราะว่ามันมีไขมันจากธรรมชาติที่ช่วยไปบำรุงเส้นผมด้วย ดังนั้นคนที่รับประทานอะโวคาโดวันละ1ลูก ก็จะทำให้ผมร่วงช้าลง ผมหงอกช้าลงแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ส่วนใครก็ตามที่เริ่มมีประวัติผมร่วงและสังเกตดูว่าเส้นผมข้างบนเนี่ยเวลาเราแสกนะเริ่มรู้สึกว่าแสกมันกว้างขึ้น หรือบางคนรู้สึกว่ามีเส้นผมเนี่ยอยู่ในห้องน้ำตอนสระผมมากผิดปกติ ใครอยากจะหยุดผมร่วงผมแนะนำแบบนี้ตัวผมเนี่ยเคยมีปัญหาตรงนี้อ้วน กินโปรตีนไม่พอ ทานวิตามิน B3 B5 ไม่พอ ทานวิตามิน C ก็ไม่พอนะครับ ผมเลยร่วงนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมทำได้คือผมทานโปรตีนให้พอ ทานวิตามิน C ให้พอ B3 B5 ให้พอนะครับ หรือถ้าใครก็รู้สึกว่าโหไม่อยากจะทานหลายอย่างจังเลยนะครับ รวมอยู่ในเซตเดียวก็ได้นะครับ ผมมีเซตหนึ่งที่ใช้สำหรับคนที่รู้สึกว่าอยากได้ทางลัดนะครับเขาเรียกว่าเซตหยุดผมร่วง ใครอยากทดลองทานดูนะครับ ราคาเต็มของคู่นี้จะอยู่ที่ 1,750 แต่เพื่อนๆโชคดีนะครับผมให้ราคาพิเศษเฉพาะเพื่อนๆที่ฟังไลฟ์นี้เท่านั้นดังนั้นมูลค่านะครับของการแคปหน้าจอเดี๋ยวเพื่อนๆแคปหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะราคาจาก 1,750 จะถูกทุบลงเหลือ 1,400 บาทแล้วส่งฟรีด้วยดังนั้นใครก็ตาม อยากได้ราคาพิเศษพิมพ์ 1,400 แล้วก็แคปหน้าจอตรงนี้นะบอกแอดมินเลยว่าฟังมาจากไลฟ์นี้แคปหน้าจอตรงนี้ยืนยันกับแอดมินนะข้อที่ 10อะโวคาโดเนี่ยถ้าเรารับประทานวันละ1ลูกจะช่วยชะลอความแก่แล้วช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุนด้วยหลายคนบอกว่าทำไมมันช่วย2เรื่องนี้วิตามินซีกับวิตามินอ e ที่เพื่อนๆเห็นข้างบนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีกระตุ้นคอลลาเจนบนผิวหน้าทำให้ถ้าคอลลาเจนมีเพียงพอริ้วรอยจะมาช้าความแก่ก็จะมาช้าวิตามินอ e ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งภายในแล้วก็ปกป้องแสงแดดจาก UVA UVB ได้ด้วยดังนั้น อะโวคาโดมีวิตามินซีวิตามินอ e จึงช่วยชะลอความแก่ได้อีกอันนึงคือสังเกตเห็นไหมตรงนี้เนี่ยนี่อะโวคาโดมีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสถ้ามีจะช่วยป้องกันตะคริวถ้ามีจะช่วยป้องกันกระดูกพรุนอะโวคาโดข้อ 10 คือช่วยชะลอความแก่แล้วก็ช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนได้ด้วยนะครับ